เออไอซ์ค่าเทอมแกที่มหาลัยอ่ะเขาให้จ่ายช่วงไหน
ก็อีกสองเดือนนะพี่พอมีเวลาอยู่
พี่ก็จะได้เตรียมตัวไว้ก่อน จะได้หักเงินจากงานมาแบ่งไว้
เหนื่อยไหมพี่งานดูแลคนป่วยของพี่ดูแล้วแทบจะไม่ได้พักเลย
พี่ไม่เป็นไรหรอกนะไหวอยู่แล้ว แกตั้งใจเรียนเหอะ
แล้ววันนั้นน่ะ มอไซค์ที่ไปยืมไออาร์มาแล้วล้มไอไม่ได้เป็นคนขับนะไอเดมันเป็นคนขับ
อืม พี่รู้ แกเป็นคนซ้อน พอมอไซค์เขาพัง เขาก็ต้องเรียกค่าเสียหาย แกก็ต้องช่วยเขาจ่ายนะ คืนนั้นก็ตั้งใจไปกับเขาไม่ใช่หรอ
ก็จริงแหละ แต่ไอจะไม่ทำแบบนั้นแล้วนะพี่หมวยสบายใจได้
อืม พูดแล้วนะ ไปกินข้าว อืม บ้านเลขที่หกศูนย์สอง ก็บ้านหลังนี้นี่ บ้านป้าหน่อง บ้านก็ไม่ได้ดูน่ากลัวอะไรนี่ ทำไมคนดูแลป้าหน่องลาออกไปบ่อยจัง คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง สวัสดีค่ะป้าหน่องใช่ไหมคะ หนูชื่อหมวยนะคะ ที่จะมาดูแลป้าหน่องต่อจากคนเก่า
สวัสดีจ้ะหนูหมวย ขอบคุณนะที่จะมาดูแลป้า
ยินดีค่ะ อันนี้ป้าอยู่คนเดียวใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ ยังดีนะที่มีป้าแตนข้างบ้านมาช่วยส่งข้าวส่งน้ำให้ตลอด
อยู่คนเดียวแบบนี้ลำบากแย่เลยสินะ
ทำยังไงได้ล่ะ ลูกป้าก็ไม่มี ผัวก็เพิ่งตายไป แถมป้าก็มาป่วยติดเตียงอีก เฮ้ย เคราะห์ซ้ำกรรมซัดจริงๆชีวิต
เสียใจด้วยนะคะป้า แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ หนูจะดูแลป้าเอง
อยู่กับป้าไปนานๆนะหมวย พวกคนก่อนๆที่มาดูแลป้าอยู่กันได้แป๊บเดียวก็ไปกันซะละ เห็นพวกเขาบอกว่าได้ยินเสียงในบ้านแปลกๆ กุกกุกกักกักตลอด คงคิดว่าเป็นผีละมั้ง <laughs> ไม่มีอะไรหรอก นั่นน่ะแมวดำข้างบ้าน มันชอบเข้ามาคุ้ยขยะในครัว
หนูตกใจแทบแย่ แล้วป้าหิวหรือยังคะ เดี๋ยวหนูจะได้ออกไปซื้ออะไรให้กิน
นิดหน่อยจ้ะ ขอบใจนะจ๊ะ
เลขเด็ดงวดนี้ โห ไม่ค่อยสวยเลยอะแต่ละเลข เฮ้ย
หาเลขอะไรอยู่จ้าแม่หนู
อ๋อ เออเมื่อกี้ลุงถามว่าอะไรนะคะ
หาเลขอะไรอยู่น่าเครียดเชียว
อ๋อ ไม่ได้มีเลขอะไรพิเศษหรอกค่ะ ก็หาไปเรื่อยๆ
งั้นลุงให้เลขเอาไหมตรงๆเต็มๆแน่นอน
จริงเหรอคะลุง เลขอะไรเหรอคะ
ลุงขอฟันธงหกห้าอ้าแขนรับทรัพย์
หกห้าเหรอคะลุง ได้เลยค่ะ เลขสวยอยู่ เดี๋ยวหนูจะซื้อตามนะคะ งั้นหนูไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ เอ่อ ว่าแต่ลุงชื่อ เอ้า หายไปไหนเนี่ย ไวจัง
อ้าวหมวย
หาน
เออว่าแต่งวดนี้สนใจเลขอะไรไหมอ่ะ นี่
เอ่อ มีหกห้าไหมอาหาร
หกห้าหรอแป๊บนึงนะ อ๋อนี่ไงหกห้าแต่ว่ามันเป็นชุดห้าใบนะ
อืม งั้นเอามาห้าใบเลยก็ได้
ไปได้เลขเด็ดมาจากไหนเนี่ยหกห้าไม่ค่อยคุ้นเลยนะงวดเนี้ย
พอดีมีลุงคนหนึ่งที่หัวโล้นๆอ่ะ อยู่แถวนี้เขาให้เลขมา
ลุงหัวโล้นๆใครอ่ะแถวนี้มีด้วยเหรอ
หมวยก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ แต่ว่าเขาทักเลขนี้ไว้ก็เลยซื้อเก็บไว้หน่อย แล้วกี่บาทอ่ะ
ห้าร้อย
พอดีเลย
ขอบใจนะเดี๋ยวฉันไปก่อน
ป้าขอฟังหวยหน่อยนะ ไม่รบกวนใช่ไหม
ไม่หรอกค่ะป้า หนูก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่ เดี๋ยวลุ้นไปพร้อมกันนะคะ
รางวัลเลขท้ายสองตัว งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่ออก หก ห้า
หนูถูกค่ะป้านองหกห้าซื้อตั้งห้าใบแน่
ดีใจด้วยนะหมวย ไปได้เลขมาจากไหนล่ะ
มีลุงคนนึงแถวตลาดอะค่ะ หัวโล้นๆมาให้เลข หนูก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะคะป้า แต่หนูถามคนแถวนั้นก็ไม่เห็นมีใครรู้จักเลยนะคะ
ลุงหัวโล้นๆเหรอ
ใช่ค่ะป้า สงสัยแกน่าจะเพิ่งย้ายมาอยู่ อืม เอาไว้ใช้นะ
นี่เอาเงินมาจากที่ไหนอะพี่หมวย อ๋อ แบบนี้ถูกหวยแน่ๆเลย ใช่ไหมล่ะ
อืม พี่ซื้อลอตเตอรี่ไว้อะจะเอาไม่เอา
เอาสิพี่หมวย ตั้งแต่พ่อกับแม่เสียไปนะ ถ้าไอไม่มีพี่หมวย ชีวิตไอคงแย่เลยอะ
ก็คิดได้นี่ ยังไงก็ใช้ชีวิตอย่าให้เดือดร้อนแล้วกัน ใช้ชีวิตให้ดีๆ แค่นี้พี่ก็ดีใจแล้ว จะได้ไม่ต้องเป็นห่วง
ไอสัญญานะ จะไม่ทำให้พี่หมวยปวดหัวอีกแน่นอน
ลุงแกไปไหนนะ ว่าจะขอบคุณซะหน่อย
มองหาใครอยู่เหรอ
เฮ้ย โอ้ยลุง ตกใจหมด หนูว่าจะมาขอบคุณลุงอะค่ะ
ฮันแน่ ถูกใช่ไหมล่ะ หกห้างวดก่อน อายุของลุงเองแหละ
ใช่ค่ะ อายุของลุงเหรอ หนูถูกลอตเตอรี่ตั้งห้าใบแน่ ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกเรื่องเล็ก แล้วงวดนี้อยากได้อีกไหมล่ะ
เอ้า ถ้าลุงจัดให้หนูก็ไม่ปฏิเสธแล้วค่ะ
ลุงขอฟันธงสองศูนย์เก้าเจ้ามือร้องจาก
สองศูนย์เก้า โอเคค่ะ หนูจะซื้อลอตเตอรี่ห้าใบเลย ว่าแต่หกห้าก็อายุลุง แล้วสองศูนย์เก้าล่ะคะ
วันเกิดเมียลุงเอง ยี่สิบเดือนเก้า
อ๋อ แล้วลุงชื่ออะไรเหรอคะ ถ้าเกิดว่ารอบหน้าหนูเจอลุงอีกอะจะได้เรียกชื่อถูก
ลุงชื่อเอก ไว้เจอกันงวดหน้านะ หนูหมวย
ค่ะลุงเอก ไว้เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ ลุงเอกเขารู้ชื่อเราได้ยังไงอะ อ้าว หายไปไหนอีกแล้วเนี่ย
ป้าดีใจนะเนี่ยเริ่มขยับขาได้แล้วนึกว่าจะไม่มีโอกาสเดินได้แล้วซะอีก
หนูก็ดีใจค่ะ เห็นป้าหน่องดีขึ้นเรื่อยๆแบบนี้
ก็เพราะหมวยนั่นแหละช่วยทำกายภาพให้ป้าทุกวันขอบใจมากเลยนะ
ไม่ต้องขอบคุณหรอกค่ะ มันเป็นหน้าที่หนู แต่เวลาหนูเห็นคนที่หนูดูแลเขาอาการดีขึ้นเรื่อยๆ หนูก็มีความสุขทุกครั้งเลยค่ะ
เออนี่กี่โมงแล้วหวยออกหรือยัง
อุ๊ย จริงด้วยอะป้า มาค่ะ เดี๋ยวหนูเปิดให้ฟัง
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก สองศูนย์เก้า
งวดนี้หมวยก็ถูกอีกแล้วเหรอ
ใช่ค่ะป้า สามตัวตรงเลย หนูซื้อลอตเตอรี่ไว้ห้าใบเลยนะคะ แต่เอ๊ะป้าหน่องดีใจ นี่ป้าหน่องก็ถูกเหมือนกันเหรอคะ
ใช่จ้ะป้าซื้อไว้ใบหนึ่งวันเกิดป้าเองวันที่ยี่สิบเดือนเก้า
วันเกิดป้าเหรอคะ
ใช่จ้ะงวดนี้ป้าอยากซื้อเลขวันเกิดรู้สึกว่าดวงดีเริ่มขยับแข้งขยับขาได้แล้ว
คือหนูได้เลขมาจากลุงหัวโล้นคนเดิมอะค่ะ แกบอกว่าเป็นวันเกิดของเมียแก แล้วก็ตรงกับวันเกิดของป้าหน่องเลยนะคะ
แล้วหกห้าที่หมวยถูกงวดก่อนแกบอกว่าเป็นเลขอะไรเหรอจ๊ะ
อายุแกอะค่ะ อายุหกสิบห้าปี
หมวยอย่าบอกนะตาลุงหัวโล้นคนนั้นน่ะชื่อลุงเอก
ใช่ค่ะ ป้าหน่องรู้จักด้วยเหรอคะ
เอาอีกแล้วอีตาเอกนิสัยขี้เล่นเหมือนเดิมจริงๆใช่ตาคนนี้ไหมหมวยนี่แหละผัวป้าเอง
เฮ้ย ใช่จริงๆด้วยค่ะป้าหน่อง ลุงคนนี้เลย
ดีนะที่ยังมาดี มาให้โชคให้ลาภกับหมวยด้วย
หมายความว่ายังไงเหรอคะ ที่บอกว่ามาดี อย่าบอกนะคะว่า ฮะ ลุงเขาเป็นผีเหรอคะ
ใช่จ้ะลุงเขาเสียไปแล้วแต่ก็ยังไม่ไปไหนคอยวนเวียนอยู่แถวนี้คอยให้โชคให้ลาภคนอยู่ ไม่ต้องไปกลัวลุงหรอกจ้ะเขามาดีไม่เคยหลอกใครที่เขามาให้หนูเจอแสดงว่าหนูมีดวงกำลังจะโชคดีนะ ว่าไปก็คิดถึง เดี๋ยวนี้ไม่มาให้เจอเลยนะตาเอก
ป้าหน่องอยากเจอลุงเอกเหรอคะ
จ้ะแกหายไปเลยถ้าเจอเขาหน้าฝากบอกด้วยนะ
ลุงเอก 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 อยู่ไหนอะลุง ลุงเอก อยู่นิ่งเหรอคะลุง หนูจะบอกว่าป้าหน่องฝากมาบอกอะค่ะ ว่าให้ไปหาเขาบ้าง ลุงหายไปเลย
แล้วนี่ก็รู้แล้วใช่ไหมว่าลุงเป็นใคร
รู้แล้วค่ะ ก็ป้าหน่องอะเป็นคนบอกหนู ป้าหน่องแกคิดถึงลุงนะ
ลุงก็คิดถึงป้าเขาเหมือนกันตอนที่ลุงเสียใหม่ๆลุงก็เข้าไปหาเขาบ่อยๆจนคนที่เขาช่วยดูแลหนีกระเจิงไปหมดเลยสงสัยคงกลัวลุงมั้ง
เป็นหนูหนูก็กลัวนะคะลุง
ลุงเข้าใจเลยมาอยู่ข้างนอกแทนคอยเป็นห่วงอยู่ห่างๆ
แหม หวานจังเลยนะคะลุง
จนหนูหมวยมาดูแลป้าหน่องนี่แหละลุงเลยหายห่วงหน่อย อาการของป้าเขาก็ดีขึ้นเรื่อยๆลุงเลยอยากตอบแทนหนูบ้างไง
ขอบคุณนะคะลุง ว่าแต่งวดนี้มีเหมือนเดิมไหมคะ
มีแน่นอนอยู่แล้วงวดนี้ลุงให้เจ็ดหนึ่งสอง ฟันธง
เจ็ดหนึ่งสอง แล้วเลขอะไรอีกอะลุงเอก
ที่ลุงให้อ่ะสามตัวหน้านะ ถ้าอยากได้ที่เหลือสามตัวหลังถามป้าหน่องเอา มันเป็นเลขที่มีความหมายระหว่างลุงกับป้าเขาน่ะ
โห นี่ลุงจะให้รางวัลที่หนึ่งกับหนูเลยเหรอ
เดี๋ยวก็รู้ ลุงไปก่อนนะ
เก่งจังเลยค่ะป้าหน่อง เริ่มเดินได้คล่องขึ้นแล้ว
เดี๋ยวอีกสักพักนะป้าจะเดินออกไปเมาส์กับป้าแตนให้หายคิดถึงซะหน่อย
ค่ะ เออป้าหน่องคะ ลุงเอกได้มาหาป้าหน่องบ้างหรือยังคะ เห็นแกบอกจะมา
มาแล้วหมวยเพิ่งมาหาเมื่อคืนคุยกันสนุกมากเลยนะเนี่ยค่อยหายคิดถึงหน่อย
ดีใจด้วยนะคะ เออ งวดนี้ลุงเอกก็ให้เลขหนูมาอีกนะ เจ็ดหนึ่งสอง แต่ให้แค่สามตัวหน้า ส่วนสามตัวหลังให้มาถามป้าหน่อง
ขี้เล่นจริงๆเลยตาเอกว่าแต่เจ็ดหนึ่งสองมันเลขอะไรนะเจ็ดหนึ่งสองทำไมป้าคิดไม่ออก
แกบอกว่าเป็นเลขที่มีความหมายระหว่างแกกับป้าหน่องอะค่ะ
อ๋อวันที่เจ็ดเดือนสิบสองใช่ไหม
เลขอะไรเหรอคะป้าหน่อง
วันแต่งงานของป้ากับลุงน่ะส่วนพศอืมสองห้าสี่ศูนย์จ้ะ
ถ้างั้นก็น่าจะเป็นเจ็ดหนึ่งสองห้าสี่ศูนย์ไหมคะป้า
ชัวร์แน่นอนเจ็ดหนึ่งสองห้าสี่ศูนย์หมวยลองไปหาซื้อดูแล้วกัน
ได้เลยค่ะป้าหน่อง สาธุ นี่ เจ็ดหนึ่งสองห้าสี่ศูนย์ ช่วยลุ้นด้วยนะ เดี๋ยวแบ่งตังค์กินขนม
ได้เลยพี่หมวย เฮ้ยนี่พี่หมวยมาแล้วมาแล้ว
รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่ออก เจ็ด หนึ่ง สอง ห้า สี่ ศูนย์
พี่หมวยเราถูกรางวัลที่หนึ่ง
ตื่นเต้นนะดีใจจังเลยเนาะดวงดีอะพวกเรา
จริงพี่หมวยไม่คิดเลยอะว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่งครั้งหนึ่งในชีวิต
เดี๋ยวเราเอาเงินเก็บไว้สำรองใช้ในครอบครัวนะไอซ์
ได้เลยพี่หมวยแต่ก่อนอื่นคืนนี้เราออกไปฉลองกินชาบูกันก่อนนะ
ได้เลยสิน้องรัก
เออว่าแต่พี่หมวยไปได้เลขนี้มาจากไหนอะ
ลุงคนหนึ่งเขาให้เลขพี่มาน่ะ
งั้นเราต้องไปตอบแทนลุงเขาด้วยนะเนี่ย